หลุดพ้นไฮโซ หายไป สิบ ปีเจออีกทีสวยมาก เปิดภาพล่าสุด เจน ชมพูนุช อดีตนางเอกช่องเจ็ด อุ้มลูกสอง หลังเลิก สงกรานต์ อัปเดตชีวิตหลังแต่งงานนักแสดงหน้าหมวย เจน ชมพูนุชเที่ยวสวีท พร้อมสองลูกน้อย สุดแฮปปี้สุดๆ ถ้าพูดถึงชื่อเจน ชมพูนุช หลายคนคงจะจำเธอภาพความสวยในภาพยนตร์ดังแห่งปี ปอบหวีดสยอง ขวัญใจหนุ่มๆในยุคนั้น หรือซิทคอมอย่างหมู่เจ็ดเด็ดสรตี ต้องร้องอ๋ออย่างแน่นอน เพราะเป็นผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้เจน ชมพูนุชเป็นที่รู้จักในวงการหลังจากหายหน้าหายตาไปสักพัก ก็มีข่าวว่าเธอแต่งงานกับไฮโซก้องทิติโกวิทยา ทายาทกลุ่มรถยนต์พิธานพาณิชย์ ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์รายใหญ่ใน สิบสี่ จังหวัดภาคใต้แบบเงียบๆไปเมื่อหลายปีก่อน มาถึงตอนนี้ ถ้าใครได้เห็นสาวเจนแล้วคงจะเดาไม่ออกว่าเธอเป็นคุณแม่ลูกสอง เป็นสองหนุ่มตี ฉายแววหล่อหน้าตาดีทั้งครอบครัว นอกจากนี้เจนยังหันมาจับธุรกิจแม่ค้าออนไลน์ มีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองที่ชื่อว่ามัมมี่สตอรี่ เป็นร้านเสื้อผ้าของเหล่าบรรดาแม่ๆทั้งหลาย มีผู้ติดตามในเพจเป็นหลายแสนคนเลย และเป็นพรีเซนเตอร์เองด้วย บอกเลยว่าทั้งสวยและมากฝีมือแบบนี้ บอกเลยว่าหลายๆคนก็ยังคงหลงรักเธอไม่เปลี่ยน แถมตอนนี้มาเป็นเจ้าของแบรนด์เสื้ออีกด้วย บอกเลยว่าไม่ธรรมดา ยังคงเป็นสาวสวยมากฝีมือที่เก่งมากๆอยู่เหมือนเดิมเลยวันนี้เราขอนำภาพชีวิตดีๆของเจนมาให้ชม และต้องบอกเลยว่าไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เจนยังคงสวยสะพรั่งไม่ส่างจริงๆ แต่จริงๆแล้วเธอก็ไม่ได้หายไปไหน เพียงแค่หันไปทำหน้าที่คุณแม่ที่ดีของลูกๆทั้งสอง และหน้าที่ภรรยาที่ดีเท่านั้นเอง ภาพปัจจุบันของเจน แวบแรกยอมรับเลยว่าจำแทบไม่ได้ สวยปังขึ้นและดูดีมากกว่าเดิมอีก โดยปัจจุบันสาวสวยหน้าหวานคนนี้ก็อายุ สามสิบแปด ปีแล้ว เธอนั้นได้ลาวงการบันเทิงไปเป็นที่เรียบร้อย